สวัสดีครับ พบกับรถตู้ วี ไอ พี รอง สองแปดเก้า นะครับ อ่าวันนี้ผมพามาดู รถตู้ โตโยต้าหลังคาสูงนะครับ คันนี้จะเป็นปี ศูนย์แปด นะครับ อ่าปี ศูนย์แปด เครื่องยนต์ สองพันห้า ดีเซล เกียร์ธรรมดา ราคา สามแสนเก้าหมื่นกับ แปดพัน บาทนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับผมที่เหลือเป็นเงินดาวน์ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อท่านใดไม่สะดวกเงินสดคันนี้ไฟแนนซ์รองรับให้ สามแสนห้าหมื่น นะครับ นี่ครับทะเบียน สามเจ็ดหก ครับผมกรุงเทพ มือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้เจ้าของเดิมวิ่งรับส่งนักเรียนอยู่นี่มาดูภายในก่อนนี่ ภายในก็จะเป็นเบาะวิ่งรับส่งนักเรียนประมาณนี้นะครับนี่ แต่ถ้าท่านใดอยากได้เบาะเดิมๆเรามีให้นะครับ ช่างกำลังติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับนี่ ฟิล์มเดิมมันมาเหมือนจะหมดสภาพหมดอายุก็เลย ให้ช่างลอกติดใหม่เลยนะครับ นี่ครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีครีมนะครับแต่ง วี ไอ พี แล้วนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับมีเครื่องเสียงมีทีวีนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่โอ้ได้เบาะเสริมด้วยเบาะวิ่งรับส่งนักเรียน แจ๋วเลย ว่านั่งได้ประมาณ ยี่สิบที่นั่งมั้งเนี่ยเนาะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ให้เร็วให้ไวนะครับราคาเบาๆมาแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวเก็บสีให้นิดหน่อยนะครับราคานี้รวมเก็บสีให้แล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ ถ้าท่านใดจะไปวิ่งนักเรียนก็เราจะได้ไม่ต้องถอดไฟออกนะครับนี่มันมีไฟกระพริบกระพริบอยู่นะครับ แต่ว่าชื่อโรงเรียนเราต้องลบออกนะครับ นี่ไฟ บนหลังคาที่ใช้วิ่งรับส่งนักเรียน แต่ถ้าท่านใดโทรมาไวก็เราก็จะ ไม่ต้องถอดไฟวิ่งนักเรียนออกนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปติดใหม่นะครับเด้อเอา สนใจโทรเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ รถเราจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทองสองแปดเก้า ถนนสามสี่ศูนย์อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนี่ เลือกรถตู้มือสองไว้ใจลองสองแปดเก้าได้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับ คนขายน้ำเด้อครับเด้ออ่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่หากยังไม่แน่กดติดตามไปเรื่อยๆก่อนนะครับสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีครับ